เอาละครับ กลับมากันต่อกับ Plant vs Zombie ภาคที่ 2 นะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่นต่อกันจากครั้งที่แล้วนะ ส่วนใครที่รอ Free Fire ก็รอไปแป๊บนึงนะ เพราะว่าทางด้านของ Free Fire นั้นกำลังฝึกอยู่ ตอนนี้ยังไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่ายังไม่คล่องมือนั่นเอง ใช่ ทางด้านของสไนเนี่ยยังไม่คล่องมือตอนเนี้ย <laughs> ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าตอนนี้มีของอะไรที่สามารถซื้อได้อะไรบ้าง มีตัวเข้ามาใหม่เป็นตัวน้ำแข็ง ผมไม่รู้ว่ามันยังไง เดี๋ยวนะ ไอ้หน้านี้ที่มันทำให้เราค้างครั้งที่แล้วนี่หว่า เอาเงี้ย ผลสุดท้ายผมก็ต้องทำการออกเกมเข้าใหม่ ไม่งั้นไม่หายครับ เรียกได้ว่าอย่าไปกดอะไรมั่วซั่วจริงๆ ถ้ากดมั่วซั่วแล้วเป็นซะอย่างนั้น หายเข้าออกลำบาก เริ่มกันเลย เพราะว่าตอนนี้ไม่มีตัวอะไรต้องอัพละ ด่านต่อไปที่เราต้องเจอในครั้งที่แล้วที่เราค้างไว้นะคือด่านที่ 8 ซึ่งมันเป็นบอสด้วยนะ ก็น่าจะยากแหละ เป็นบอสอะเนาะ ถ้าง่ายก็คงไม่ใช่บอส ผ่านไม่ผ่าน มาลุ้นกัน What that now อ่ะ อันนี้ผมรู้แหละ มันน่าจะเป็นการชีวิตรอดแบบจากซอมบี้โดยการสุ่มโชค ใช่ สุ่มโชค คือใช้ตัวละครที่เราอันนั้นอะสุ่มโชคเอา โอเคได้แล้ว นี่โดนระเบิดสักทีเถอะขอร้อง มังกร3หัว เดี๋ยวรีบวางไว้ก่อนเลย เผื่อได้ใช้ อันนี้ก็วางไว้งี้ แบบนี้ แบบนี้ เอ้ย วางผิด ผมจะวางไอ้มังกรนั้น แต่ว่าวอลนัท วางผิดครับ เอ้ย เอาดีๆ ตกใจ เอาดีๆ ไม่ตายเหรอ เออ ไม่ตายวะ กำ นึกว่าจะตาย สรุปไม่ตายนะครับ ก็ต้องใช้เจ้าตัวข้าวโพดอยู่ดี มันไม่ได้แรงอ่ะ มังกรอ่ะ ดูจากสภาพแล้วนะ ไม่ได้แรงเลย ร่วมกัน คือเหมือนว่ามันร่วมด้วยช่วยกันนะ ในการพ่น <laughs> ร่วมด้วยช่วยกัน มีตัวข้าวโพดเข้ามาช่วย ก็ข้าวโพดก็เอามาช่วยเลนกลางแล้วกัน เพราะว่าเลนกลางดูท่าน่าจะลำบากนิดนึง โอเคครับ ไม่ยากอะไร มังกร ไอเลนนั้นนี่คือมังกรตรงนั้นอ่ะมัน มีแค่มังกรตัวแรกเท่านั้นที่ยิงได้ นี่แหละนี่แหละยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เดี๋ยวถ้าเกิดทนไม่ไหวจริงก็เราก็ใช้เจ้าตัว ใบไม้นะครับ นี่ เสริมสร้างใส่เกราะให้กับเจ้าตัววอลนัทครับให้เกราะมันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ตอนนี้มันเป็นช่วงไคลแม็กซ์หรือยังอะ โอ้ยมาแล้วว่ะ ตอนนี้ไคลแม็กซ์มาแล้ว เอาแล้วว่ะ ปุ๊บ ยิงลูกไฟออกไป เดี๋ยวแป๊บนะครับ อะไรอะ ฮะ เดี๋ยวมันคืออะไรอะผมไม่รู้เรื่องเลย อะไรครับ อุ้ย เรียบร้อย คิดว่ามันจะรอดเข้ามาได้ สมน้ำหน้า ได้อะไรบ้างมาลุ้นกัน เงิน100ลวดหนามเหล็ก ปืนโคโคนัทแคนนอน ปืนมะพร้าว โฆษณาไหม โฆษณาจริงๆครับ ไปด่านที่9กันเลย อีเวนต์นี่ไม่กล้าเล่นเลยนะตอนนี้เชื่อไหมเพราะไม่รู้ว่าจะได้เจออะไร แต่เมื่อกี้เราดูแล้วนะครับเจ้าตัวมังกรไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> เซตเดิมเราเลยครับ ใช้นี่แล้วก็ เจ้าตัวของข้าวโพด นะครับเซตเดิม ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิม Let's go วอลนัทใช้ปิดทางครับไอตัวแช่แข็งก็ใช้ป้องกันไม่ให้มัน เข้ามาได้ นั่นแหละให้มันลงตรงนั้น วอลนัท ข้าวโพด ข้าวโพด เอาวอลนัทวางข้างล่างอีก ไม่มีอะไรยากครับบอกเลย เหมือนว่ามันเป็นแบบคอมโบเดิมๆสเต็ปเดิมๆ เหมือนเดิมอะไม่มีอะไรเปลี่ยน เรียบร้อยครับ ไคลแม็กซ์ละ ดัน wave มาเลย ดัน wave มาเลย ไคลแม็กซ์เหรอ ดันมาเลย ผมพร้อมเจอแล้วเนี่ย รับไปกระหล่ำ รับไปกระหล่ำ เอาอีก เอาให้ดอกไม้มาอีกก็โดนไปอีกดิ เรียบร้อยเกลี้ยง ได้เจ้าตัวโดดมา ก็ดีดไป ใช่ไหม ต้องมีซอมบี้อะไรสักอย่างที่มันโดดข้ามคือแรกได้ของเจ้าตัวข้างบนเนี่ย มันเลยมีไอ้เจ้าตัวเนี้ยดีดกลับแบบโดดมาดีดไปโดดมาดีดไปอย่างนั้นหรือเปล่า เราได้น้องโดดมาดีดไป มาประจำที่ นี่ไง มันมีไอ้เจ้าซอมบี้ตัวเด็กที่มันยัดปืนใหญ่มาแสดงว่ามันจะต้องพุ่งทะลุมาได้แน่นอน เพราะงั้นไอ้ตัวโดดมาดีดไปนี่ น่าจะไว้ป้องกันไป อ๋อไม่ใช่ ซอมบี้ที่วิ่งมา ไอ้ตัวเนี้ยมันจะดันลงน้ำ ใช่ เหมือนดันซอมบี้ให้ตกน้ำไปได้ อะไรประมาณนั้น ก็คือถ้าซอมบี้ตัวนั้นเก่งๆก็โดนอันนี้ก็ทีเดียว จบเลย ก็เซตเดิม เหมือนเดิม จนกว่าเราจะเล่นแล้วพังอ่ะ <laughs> ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้คือเราไม่ใช้ตัวยิงเลยนะ มาดิ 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 ไปครับ ไปครับ ต้นไม้ เก็บก่อน ใบไม้ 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 เก็บ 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 แป๊บเดียว แม่งมากันละฮะ ไอ้ซอมบี้เด็กมันอะไรอ่ะ ผมงงกับมันเลย อยู่ๆก็ทะลวงเข้ามา อุ้ย แป๊บเดียวเว็บใหญ่แล้ว มาดิ แช่แข็งไปดิ ปรับเข้าให้ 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 ชนะดิ เรียบร้อย จบเกม easy เอ้ย ก็ยัง combo ได้อยู่ คือตัวกระหล่ำนี่ขาดไม่ได้เลย damage แม่งแรง ต้องใช้มันจริงๆ ตัวเนี้ย ของเขาดีจริง มาต่อในด่านต่อมา คิดว่าด่านต่อมาก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ที่ลองเล่นมาแล้ว คอมโบนี้ ดีสุดๆ มันใช้ตัวยิงแค่2ตัวเอง ใช่ ไม่ต้องเอาไปเยอะเลย ตอนแรกผมก็กลัวแบบมันจะพอหรอวะ ตัวยิงแค่2ตัว เอาก็จริงพอเว้ย ไม่ต้องมาเยอะเลย ผมจะวางข้าวโพดไว้แค่แถวละ ต้นก็พอ จัดไปครับ เฮ้ย ยังได้อยู่อ่ะ โดดมา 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 ไม่สนใจแล้วครับผมข้าวโพด ผมเอาหมดอะตอนนี้ ตัวอะไรขึ้นได้ก่อนก็ วางไป นี่ โจมตีเข้าไป โจมตีเข้าไป พืชเราเยอะมากตอนนี้ เต็มกระดาน โอกาสแพ้มีแต่น้อยมาก มาดิ มาดิ คือพืชแนวหน้าเราแบบ ยังตึง เฮ้ย เดี๋ยว มุกใหม่ว่ะ ไอตัวโยน เขาสามารถโยนตัวเข้ามาในนี้ได้ โยนตัวเข้ามาแบบข้ามคือมาฝั่งนี้ได้ครับ มุกใหม่ เรียบร้อยล่วง อยู่ๆก็โยนแบบเชือกปุ๊บเข้ามายืนข้างในได้เลย ก็น่าตกใจนะช่วงแรก แต่ว่าพอเห็นพืชแล้วเราก็ easy ด่านนี้ให้เราทำการ โอเค เข้าใจละ <laughs> ให้เรายิงซอมบี้สินะ นี่ครับ มาดี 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 นี่ไง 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 เหลือแต่เลนบนแล้ววะ ไอ้เหี้ย 3,500 แล้ววะ เกินแล้วครับ 3,500 ไม่บังนะ ไม่บังนะ ถ้าไม่บังนะ ถ้าไม่บังนะ อุ้ย เยอะ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก อุ้ย รีบเกิดสักตัวดิ ยิงสักตัวตอนเนี้ย นี่ อุ้ย คอมโบ6 นี่ คอมโบ5 คอมโบ5เดี๋ยว โอ้โห ขอยิงสักหน่อยเถอะ คอมโบ เอา 13,000 เรียบร้อยครับ 13,600 ทำเกินไปด้วยนะเมื่อกี้ นี่ได้ตาอะไรมาก็ไม่รู้ถ้วยอะไรมาสักอย่าง นักขุดเหรอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใช้ตัวยิงระเบิดทำไมได้ตา ทำไมถึงได้โล่นักขุดวะ เดี๋ยวนะ มันไม่ตรงสายครับจาน ผมได้โล่ผู้อาจารย์ทั้งที่ผมไม่ได้ขุดอะไรเลย เล่นเจ้าด่านที่13อุ้ย 3หัวกำลังจะมาว่ะ อีกนิดเดียวครับ ไม่ยากไม่เย็น ด่านนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้าย Product at Last 2,000 สัน คืออะไรอะ ใช้ดวงอาทิตย์ได้แค่ 2,000 อย่างนี้ป่ะ ภายในแบบภายใน 2,000 อ่ะ คุณจะทำอะไรก็ได้อย่างนี้ป่ะ เฮ้ย ใช่ป่ะเนี่ย อ่ะ คือ ฮะ ไม่ใช่ละ ไม่เข้าใจ ปึ๊บ แล้วทำไมไม่เด้งอ่ะ อ๋อ ทานตะวันที่ผลิต ห้ามเกินกว่า 2,000 แต่ทานตะวันที่หล่นลงมาไม่นับ โอเคเลยจ้า ถ้างั้น เฮ้ย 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 กัปตัน กัปตันอย่ากวนประสาท กัปตัน มันเป็นพืชผม ไอ้เวน เพื่อนเล่นอ่ะ ฮะ อยู่เดินมาดึงพืชผมอ่ะ เพื่อนเล่นอ่ะ ฮะ เพื่อนเล่นอ่ะ ฮะ กัปตัน เพื่อนเล่นปะ อย่าตลก ลำพังตอนนี้ก็ลำบากอยู่แล้ว ยังจะมาดึงพืชเล่นอีก เดี๋ยวแม่งโดนจะได้ กัปตันนี่แต่ได้โดนผมวะ 1,900แล้วทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ได้แล้วดิ ก็ถ้างั้นก็ 400 เวนแล้ว เหลืออยู่แค่ 400 มันให้ใช้ได้แค่ 2,000 เหรอ เฮ้ยแต่ 400 ผมพอนะ เอาจริงๆ 400 ผมพอเนี่ย ปอบก็ให้ แข่งไว้ กัปตันเหรอ กัปตันเหรอ กัปตันโดนไม่ดี กัปตันนกภูเขาเหรอ เนี่ยมันเป็นอันติพอดี ผมมีอันติอีกบานอ่ะ เอาดิ เข้ามาดิ ต่อให้มีนกหลายๆตัวเลย แบบที่กัปตันชอบใช้เมื่อกี้ ไม่มีประโยชน์ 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 นี่อ่ะ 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 แตกไปดิ เรียบร้อย ฮะ อะไรวะ ผมเกิดความข้องใจวะ ขออีกรอบดิ ไอ้2,000ตรงเนี้ยมันคืออะไรผมงง คือ2,000นี่คือ 2,000ที่ผมควรจะได้จาก ไอ้นี่หรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ย 100อะไรอ่ะ 100ที่ผมซื้อป่ะ ไม่ใช่ แล้ว100นี่คือ100จาก ก็100จากทานตะวันนั่นแหละ ในความคิดผมนะ น่าจะหมายถึงว่าให้เกิน 2,000 แบบใช้ยังไงก็ได้ ให้เกิน 2,000 ประมาณนั้น แบบเก็บดวงอาทิตย์เราควรจะได้ให้เกิน 2,000 100% 100% เลยชัวร์ เนี่ย ถ้างี้ easy ละ ถ้าให้เก็บให้เกิน 2,000 นี่ easy เลย ผมก็งงอยู่ตั้งนานว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ผ่านวะ อาจจะหมายถึงว่าให้เกิน 2,000 ถ้างั้น easy ครับ อย่างนี้ค่อยง่ายหน่อย ถ้าแค่เก็บนี่ easy เลย เนี่ย อ๋อ นี่ไง จริงด้วย ขึ้นรูปติ๊กถูก โถ ไอเราก็ตกใจว่า เฮ้ย ห้ามใช้เกิน 2,000 มันต้องให้เกินเว้ย ผมบอกแล้วถ้างี้รู้งี้แต่แรกนะก็ผ่านแล้วตามเมื่อกี้ แบบนี้ง่าย บอกเลย ถ้าให้เกิน 2,000 อ่ะ เนี่ย มาดิ ป๊อป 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 ร่วงให้หมด จบ เรียบร้อย เขาเรียกว่าเก็บดวงอาทิตย์ ทำฟาร์มดวงอาทิตย์ให้ครบ 2,000 ผมก็ไม่รู้ตอนแรก โอ้โถ แค่ 2,000 ซัน